เมื่อพูดถึงบรรยากาศภายในบ้าน ห้องรับประทานอาหาร จะเป็นห้องที่สร้างความรู้สึกผูกพันในครอบครัวได้อย่างอบอุ่น ร้าน Portobello and Désiré เลือกใช้บรรยากาศร้านที่ตกแต่งแบบอังกฤษ ทั้งสวนภายนอกที่สร้างความร่มรื่นด้วยการจัดวางต้นไม้อย่างลงตัว เสน่ห์การตกแต่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือ การเลือกตกแต่งภายในแบบวินเทจคลาสสิกที่ทำให้ดูโปร่งโล่งสบาย และอบอุ่นเหมือนอยู่ในบ้าน ใครที่ชอบบรรยากาศบ้านในสวนแบบคลาสสิก ก็อาจหยิบเอาไอเดียในการตกแต่งแบบนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ NocNoc เคาะจบทุกเรื่องบ้าน
NocNoc.